กลับมาพบกับนุ้ยกันอีกครั้งนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 แล้วนะคะ กับ Basic Electronics Tutorial ค่ะ ในครั้งที่แล้วนะคะ นุ้ยได้พูดถึงการประยุกต์ใช้ LDR ค่ะ ให้วัดค่าความสว่างนะคะ แต่ในครั้งนี้นุ้ยจะประยุกต์ใช้ Thermistor ค่ะ ให้วัดค่าอุณหภูมิกันบ้างค่ะ เจ้า Thermistor เนี่ยนะคะ ก็คือมาจากคำว่า thermal บวกกับ resistor ค่ะ หรือว่า thermally sensitive variable resistor นะคะ หรือตัวต้านทานที่เปลี่ยนแปลงค่าตัวเองตามอุณหภูมิค่ะ โดยมีหลักการทำงานว่า ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิสูงเนี่ยนะคะ ความต้านทานจะน้อย ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิต่ำ ความต้านทานจะมากค่ะ โดยปกตินะคะ เจ้า Thermistor เนี่ยมีหลายค่าความต้านทานนะคะ แต่เจ้า Thermistor ที่เราจะใช้ต่อวงจรในวันนี้นะคะ มาจากชุด Gravitech Arduino Nano Startup Kit ของเราค่ะ มีค่าความต้านทานอยู่ที่ 10K โอห์มค่ะ แล้วก็วงจรที่เราจะต่อในวันนี้นะคะ เราจะต่อเพื่อจะเขียนโค้ดให้กับเจ้า Arduino เพื่อที่จะรับค่าสัญญาณอนาล็อกจากเจ้า Thermistor ค่ะ แล้วก็ส่งสัญญาณดิจิตอลให้กับเจ้า buzzer ค่ะ เมื่อถึงอุณหภูมิที่เรากำหนดไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อวงจรกันเลยค่ะ วงจรของเรานะคะ ก็จะมี2ส่วนอย่างเช่นเคยค่ะ ก็จะมีในส่วนของ Input แล้วก็วงจร Output นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะต่อ Input ก่อนค่ะ แน่นอนนะคะว่าที่ต้องใช้ก็จะเป็นเจ้า Thermistor ค่ะ นุ้ยจะจ่ายไฟ 5 โวลต์นะคะ ให้กับเจ้า Thermistor ผ่าน R 10K โอห์มค่ะ หรือว่าเป็นการ pull up นั่นเอง ไฟเลี้ยง 5 โวลต์ของ Arduino นะคะ อยู่พินที่ 27 ค่ะ แล้วขาอีกข้างหนึ่งของเจ้า Thermistor นะคะ ก็จะลง ground ค่ะ ground ของ Arduino นะคะ อยู่ pin ที่ 29 ค่ะ แล้วระหว่าง R 10K โอห์มกับเจ้า Thermistor เนี่ยนะคะ เราจะนำสัญญาณตรงนี้แหละค่ะ ไปเป็น Input ให้กับเจ้า Arduino ที่ขา Analog ที่ 0 ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเป็นในส่วนของ Output นะคะ Output ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ มีแค่เจ้า buzzer อย่างเดียวค่ะ เจ้า buzzer นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่มีขั้วค่ะ ไฟก็จะต้องวิ่งจากบวกไปลบนะคะ ดังนั้นขาบวกของเจ้า buzzer เนี่ย จะต่อเป็น Output ของ Arduino ค่ะ Output ของ Arduino ก็คือขาดิจิตอลที่ 3 ค่ะ ด้านลบของเจ้า buzzer นะคะ เราก็จะลง ground เดี๋ยวนุ้ยจะให้ลง ground เดียวกันกับเจ้า Thermistor ไปเลยนะคะ หลังจากที่เรานะคะต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเขียนโค้ดกันค่ะ ให้เจ้า Arduino เนี่ยอ่านค่าอุณหภูมิค่ะ อันนี้คือโค้ดที่ใช้ในการวัดค่าอุณหภูมินะคะ อันดับแรกเราจะต้อง include library math เข้ามาก่อนนะคะ เพื่อใช้สำหรับฟังก์ชันการคำนวณค่ะ ต่อมาเป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า Thermistor ค่ะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการแปลงค่าสัญญาณอนาล็อกให้เป็นอุณหภูมิ มีหน่วยเป็นองศาเซลเซียสค่ะ โดย lol นะคะ เป็นตัวแปรที่เรากำหนดขึ้นมา เพื่อใช้ในการเก็บค่าอุณหภูมิที่อ่านได้จากขาอนาล็อกที่ 0 ค่ะ ในการแปลงสัญญาณอนาล็อกเป็นอุณหภูมินะคะ มีสูตรการคำนวณที่ซับซ้อนนิดนึง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็น template ที่มีให้อยู่แล้ว สามารถนำมาใช้ได้เลยค่ะ ต่อมาก็มา setup 9,600 bit per sec ฟังก์ชัน loop ของเรานะคะใช้ตัวแปร temp ในการเก็บค่าอุณหภูมิของฟังก์ชัน Thermistor ค่ะ ที่อ่านได้จากขาอนาล็อก 0 เพื่อไปแสดงผลใน Serial Port แล้วใช้คำสั่ง println ให้แสดงผลที่มอนิเตอร์ค่ะ delay 1000 millisec แล้วเรามาดูกันค่ะว่า Thermistor ของเราจะอ่านค่าอุณหภูมิได้กี่องศา ที่อุณหภูมิห้องตอนนี้คือ 24 องศานะคะ แล้วตอนนี้นุ้ยเอาหัวแร้งร้อนๆเนี่ยไปวางใกล้ๆค่ะ เห็นไหมคะว่าค่าอุณหภูมิที่อ่านได้เนี่ยมีค่าเพิ่มขึ้นค่ะ และเมื่อเรานะคะได้ค่าสัญญาณอนาล็อกจากอุณหภูมิที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนโค้ดกันค่ะ ให้เจ้า buzzer เนี่ยส่งสัญญาณเตือนออกมา ในกรณีที่มีอุณหภูมิสูงกว่าที่เรากำหนดไว้นะคะ สำหรับโค้ดนี้นะคะ จะเพิ่มในส่วนของ Output เข้ามา เราจะเพิ่มที่ฟังก์ชัน Setup โดยเราจะกำหนดให้ขาดิจิตอลที่ 3 เป็น Output ค่ะ จากนั้นเราจะเพิ่มฟังก์ชันในการตรวจสอบอุณหภูมิ ด้วยคำสั่ง if else โดยกำหนดเงื่อนไขว่าถ้า temp มากกว่า 26 องศา ให้ขาดิจิตอลที่ 3 มี Output เป็น High ค่ะ แต่ถ้าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับ 26 องศาเนี่ย ให้เป็น Low ค่ะ Verify ได้เลย แล้วต่อด้วย Upload ค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างการประยุกต์ใช้งานเจ้า Thermistor แล้วก็เจ้า buzzer ค่ะ ครั้งหน้าเราจะมารู้จักกับเจ้า Girora Board ค่ะ หรือว่า RGB LED ของเราอะนะคะ เพื่อนๆนะคะสามารถร่วมพูดคุยกับนุ้ยแล้วก็ทีมงาน Gravitech ได้ค่ะ จะแนะนำหรือติชมเข้ามาก็ได้นะคะ ผ่านทางเว็บบอร์ดของเว็บไซต์เราค่ะ หรือจะพิมพ์เข้ามาที่ Facebook ของเราก็ได้ค่ะ และยังไงนะคะ ฝากติดตามวิดีโอของเราทาง YouTube ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะนุ้ยต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ